สวัสดีครับน้องๆเพื่อนๆทุกคนวันนี้ ผมจะมาสอนเดาะตะกร้อขั้นพื้นฐานนะครับ เป็นไงไปดูครับ ตอนแรก เนี่ยทำอย่างนี้ให้ถึง5ครั้งนะครับ เมื่อเราทำแบบนี้ครบ5ครั้งแล้ว เราก็ มา step ที่2เลยนะครับ step ที่2ยังไง คือ ทำถัดจากเมื่อกี้แต่เดาะให้ถึง3ครั้ง เดาะให้ได้3ครั้งนะครับ ดูครับ แรกครับ เห็นไหม เราก็จะเริ่มได้แล้ว มาถึง step สุดท้ายครับ3คือเรา ลองเดาะ แบบ1-2มาแล้วใช่ไหม แล้วก็มา ทำแบบ ที่3คือแบบสุดท้าย เราลองเดาะดูว่าเราจะเดาะได้ไหม เห็นไหม ผมก็เดาะไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ก็จะสอนให้น้องๆที่ยังไม่รู้วิธีการเดาะนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราอย่ายก วิธีการเดาะเราอย่ายกเท้าสูง นะเห็นไหมเราจะยกแค่นี้แค่นี้พอ ถ้าเรายกสูงเกินไปลูกมันจะ มาข้างหลัง แล้วมันจะออกข้าง นะครับ ฝากถึงน้องๆที่มีใจ รักในการเล่นกีฬานะครับ แค่นี้แหละครับขอบคุณครับ